กินข้าวก่อนไปทำงานนะคะ มีผัดผัก เดี๋ยวแกะก่อน หิวนะคะ เราต้องเตรียมพร้อมนะคะ ก่อนไปทำงานเราต้องกินข้าวนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอเหตุการณ์อะไรบ้าง บางทีแบบ ถ้ามันยุ่งอ่ะ เราก็จะหาเวลาว่างมากินไม่ได้ไง เกรงใจ เกรงใจทุกคน เราไม่อยากไอ้นี่ไง กินให้เรียบร้อย วันนี้ก็จะมีผัดผักแล้วก็หมูนะคะ อันนี้ทำเอง แล้วก็จะมีหน่อไม้ แล้วก็จะมีข้าว น้ำพริกปลาทู เดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อน ใส่น้ำร้อน เพราะว่าน้ำพริกเราอยู่ในตู้เย็นตำไว้ เราก็ต้องเอามาผสมน้ำร้อนนะคะอืมเอานะ หน่อไม้ น้ำพริกปลาทู โอ้อืมผัดผัก โอ้เผ็ด อืม อร่อยมาก น้ำพริก ผัดผัก แล้วก็หน่อไม้ กินเพิ่มพลังก่อนไปทำงาน โอ้แซ่บหลาย ราดไป โอ้ ราดเยอะๆเลย ชอบกินผัก กินข้าวก่อนเข้างาน ถ้าเราไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์วันนี้จะเกิดอะไรขึ้น บางทีแบบมีคนเยอะอย่างเงี้ย เราก็อยากทำงานให้เต็มที่ เอ้ย พูดแล้วดูดี มันก็จะมีวันที่ว่างและวันที่ยุ่งนั่นแหละ แต่เรากินข้าวให้อิ่ม แล้วก็ทำงาน ถ้าหิวก็ค่อยกินอะไรแบบอืม